อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์จากร้านโต้งเต้นจังหวัดเลยนะครับ อ่า วันนี้ก็มาเดินทางมาที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเนาะมาติดงานระบบ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์สูบน้ำเพื่อการเกษตร สี่แผงเป็นแผง สี่ร้อย วัตต์ของยี่ห้อ jinko นะครับ สี่แผง นี่อยู่ข้างบนเลย วันนี้งานงานใหญ่ <laughs> งานหนักด้วยอ่าอยู่ข้างบนกว่าจะขึ้นได้ กว่าจะเอาโครงขึ้นได้ กว่าจะเอาแผงขึ้นได้ อ่าก็ค่อนข้างหนักพอสมควร แถมตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้โดนเสาไฟหักโค่นลงอีก นี่ เจ้าของบ้านงานเข้าเลยนะครับ เสาไฟหัก งานเข้าเลย เสาไฟ เสาไฟสามเฟส อ่าหัก โอเค เดี๋ยวยังไงก็พาไปดูข้างบนกันก่อนแล้วกัน โอเคปะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนาะ เจอกันข้างบน อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนกันแล้วนะครับ อ่าโอ้สูงมากวันนี้ เหนื่อยมาก ยกโครง ยกโครงด้วย ด้วยคน <laughs> ด้วยกำลังคนเนาะกำลังคน โอเค ผมพาดูแผงดีกว่า ตัวนี้เป็นแผงของยี่ห้อ jinko เลยนะครับ ใช้ jinko Tier One ให้นะครับ อ่า สี่ร้อยวัตต์ เออ jinko โอเค พี วี โมดูล โมดูลก็ jinko นะครับ สายก็ jinko jinko สี่ร้อย มันเป็น mono half cell เป็น mono half cell ทั้งหมดนะครับ โอเค ดูวิวไหม นี่ วิวข้างล่าง น้ำไหลอยู่ข้างล่างนู่นนะ นู่น น้ำไหลอยู่นู่นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัว พันห้าร้อย วัตต์ ใส่ลูกลอยด้วย ลูกลอยก็อยู่บนนี้ อาจจะ ลำบากหน่อยนะครับ มือสั่นหน่อย เพราะว่าเหนื่อยมากวันนี้ อ่าเดี๋ยวพาดูตู้กัน ตู้ พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดี ซี รับประกันสองปี อ่า ตัวนี้รอบอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ แดดบ่ายโมงนะครับ โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กระแสอยู่ ห้าจุดหก อ่า โวลต์จากไอ้วัตต์จากแผงก็ แปดเก้าร้อย วัตต์นะครับ ประมาณนี้ น้ำค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทันปั๊มเท่าไหร่ คล้ายๆน้ำขาด เพราะว่าหย่อนหย่อนแล้วมันไปไปติด ติดน่าจะติดตมก่อน ตัวนี้บ่อนี้ ติดตมก่อน โอเค เดี๋ยวผม พาไป ดูน้ำแล้วกัน ครับ มาเรามาดูน้ำกันดีกว่า ตัวนี้หย่อนไป สี่ห้าท่อนนะครับ ประมาณนี้ ก็น้ำที่ได้ก็เท่านี้แหละ เพราะว่าน้ำน่าจะออกไม่ไม่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ไม่ค่อยทันปั๊มนะครับ นี่ บ่ายโมงก็ได้เกือบเต็มท่ออยู่ อ่ ดูอาการจะสั่นๆหน่อย ปั๊มจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าน้ำออกไม่ค่อยทันตอนนี้เร่งรอบสุดเลย ที่เร่งไว้ที่ สี่พัน รอบเลยท่อออกสองนิ้วนะครับตัวนี้ โอเคนี่ อาการน้ำไม่ค่อยเต็มก็จะเป็นฟองอากาศแล้วก็ปั๊มสั่นๆแล้วก็ไม่มีผลไม่มีปัญหา น้ำก็ใสๆใสแล้วตอนแรกขุ่น ตอนนี้ก็ใสแล้ว โอ้ นี่ น้ำกัน ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> เพราะว่าหย่อนลงไปแล้วติด ติดบ่อนี้ไม่ได้ใช้งานมาประมาณห้าปีแล้วนะครับ ห้าปี ห้าปีแล้วบ่อนี้ ก็ถือว่าน้ำก็ยัง ยังพอพอให้ได้อยู่ ในกำลังรอบที่ สองพันเก้า ก็ไม่ขาดไม่ขาด ไม่ขาดแต่ว่าก็เติมไม่ค่อยทันปั๊มเท่าไหร่ก็เป็นอาการวูบๆหน่อย เนาะ โครงสร้างก็อยู่ข้างบนนู่นนะครับ นี่เลย โหดมากวันนี้ เหนื่อยและโหด โอเค วันนี้ก็พามาชมผลงาน ของทีมงานร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยนะครับหรืออยู่กับผมช่างโต้งเนาะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันพามาดูว่างาน งานขึ้นที่สูงเนี่ยเป็นยังไง จัดวางหมวดหมู่แผงเป็นยังไง ใส่ปั๊มใส่ แทงน้ำเป็นยังไงอ่าโอเคตัวนี้ก็ติดลูกลอยไว้ให้ลูกค้าแล้วแต่ว่าเหลือแค่ลูกค้าจะเดินท่อหลายทางหน่อยก็ในส่วนนั้นลูกค้าก็จะต่อเองโอเควันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าเบอร์โทรเหมือนเดิมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สองนะครับผมติดได้แต่เสาร์อาทิตย์เนาะถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้อาจจะ พลาดรับสายหน่อยเพราะว่าบางทีก็ติดติดงานงานหลวงอยู่บางทีก็ติดหน้างานอยู่ก็แล้วแต่วัน อ่ะก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ